นะครับ นี่ครับอันแรกนะครับที่เราต้องดูอันนี้ อันนี้คือ อันนี้เป็นชื่อของโรงงานผลิตนะครับ นะครับอันที่หนึ่งอันที่สองอันนี้ RB เก้า ก็คือเหล็กเส้นกลมนะครับ เก้ามิลอันนี้คือบอกขนาดนะครับ อันที่สามอันนี้ นะครับเป็นชั้นคุณภาพของเหล็กนะครับอันนี้ เอส อาร์ ยี่สิบสี่ นะครับอันนี้ก็คือ มีครบนะครับถูกต้อง ต่อไปเรามาดูที่ เหล็กข้ออ้อยนะครับ เหล็กข้ออ้อยอ่ะอันนี้นะครับ อันที่หนึ่งนี่ครับอันนี้เป็นชื่อโรงงานผลิตนะครับ อันที่สองอันนี้ DB สิบสอง นะครับก็คือเหล็กข้ออ้อยสิบสองมิลนะครับ อันนี้คือขนาดนะครับ อันที่สามก็คืออันนี้นะครับ ชั้นคุณภาพนะครับ เอส ดี สี่สิบ นะครับ ส่วนอันนี้เหล็กที่เราใช้อันนี้มันมี T มาด้วยนะครับ มันอันนี้เป็นกระบวนการผลิตนะครับแบบเขาเรียกว่าเทมคอนะครับ คือทำให้เหล็กเนี่ย มีการสเปรย์น้ำทำให้เหล็กหลังจากที่รีดเหล็กเสร็จแล้วนะครับรีดร้อนๆเนี่ยก็คือทำให้เหล็ก เย็นลงมาทันทีด้วยการสเปรย์น้ำนะครับ